704มันห้องเล็กนี่หว่า
ไม่มีอะไร อันนี้มายื่นบอกว่าอันนี้ไม่สบายถูกไหมคะ เดี๋ยวไม่รู้เขาจะตามมาป่ะไม่รู้นะต้องรอหมอที่โรงพยาบาล
อ๋อแต่ว่าไม่สบายวันนี้ อยู่โรงพยาบาลเหรอครับ
ค่ะ
ดีดีดี
วันนี้เป็นวันที่ศาลนัดไต่สวน จะถอนประกัน รุ้งไม้แล้วก็แอมมี่ในคดี ที่เรียกว่าคดีปักหมุดสนามหลวงเมื่อปีที่แล้วกันยา 19-20 กันยาปีที่แล้วคืออัยการโจทก์เนี่ย เขา ยื่น ขอถอนประกันตัว คือเดิมเด็กทั้งสามเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวได้รับการประกันตัวมาเกือบปีแล้ว แล้ว ก็ อัยการโจทก์มายื่นคำร้องเมื่อหลายเดือนก่อนนะก็มันมีเหตุที่ทำให้ เลื่อนมาจนถึงวันนี้ แต่คราวที่แล้วก็มีการไต่สวนอานนท์ไปแล้ว คือเขาก็ขอถอนประกันอานนท์ด้วยแต่ศาลอาญามีคำสั่งไม่ถอนเพราะไม่ได้ผิดเงื่อนไข ครับวันนี้ก็คงเป็นกรณีเดียวกันเนี่ยอัยการเขาก็คงจะเอา พยานหลักฐานมายืนยันว่า เราผิดเงื่อนไขที่ประพฤติให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
แล้วในส่วนของวันนี้ก็คือน่าจะเป็นบรรทัดฐานหรือมาตรฐานเดียวกับที่การพิจารณาของเคสของอานนท์ก่อนหน้านี้ไหมคะ
คือผมกับ แม่ๆ ของน้องๆทั้งสาม ก็เชื่อว่าน่าจะมีมาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกัน แต่เรา ถามว่าเรากังวลใจไหมในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย ที่มีพฤติกรรมที่ว่า เด็กๆถูกถอนประกันถูกเอาเข้าเรือนจำไปเนี่ย ก็คงคาดหวังอะไรลำบากเพราะว่า ความมีมาตรฐานเนี่ย มันก็มีมุมมองที่แตกต่างกัน เราเชื่อว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในวันนี้นะ เพราะว่า พูดแบบตรงไปตรงมาเลยผมไม่มั่นใจว่า อะไรจะเกิดขึ้นเขาอาจจะถอนประกันจับเด็กเข้าคุกไปก็ได้ครับ
ค่ะแล้วในส่วนแนวทางการที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรในการ ยื่นประกันในเคสอื่นๆในกรณีอื่นเพื่อที่จะขอสิทธิ์ในการประกันตัวของน้องๆที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเราจะสู้ยังไงต่อคะในส่วนนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วเรายื่นประกันอยู่นะ ก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวทราบครับว่า เรายื่นประกันมา หลายครั้งนับไม่ถ้วน ศาลไม่ให้โดยเหตุผลว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่ง ซึ่งเราก็ได้คือตอนนี้เราต่อสู้เพียงใช้สิทธิ์ ตามกฎหมายที่ว่า ผู้ถูกกล่าวหาน้องๆต้องเข้าใจว่าน้องๆทุกคนเป็นผู้ถูกกล่าวหา ยังไม่มีคำพิพากษาใดๆถึงที่สุดว่าเขากระทำความผิด การเอาข้ออ้างของโจทก์ หรือนอกสำนวนการพิจารณามาใช้ในการสั่งไม่ให้ประกันตัวเนี่ย เป็นกรณีที่เราเห็นว่าไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่า ในมาตรา 29 บอกไว้ว่า ให้สันนิษฐานไว้ก่อน ว่าผู้ถูกกล่าวหาที่ถูกกระทำความผิดเนี่ย เป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสิน น้องๆทุกคนไม่เคยถูกตัดสินว่ากระทำความผิด เพราะฉะนั้นข้อแรกก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่ากระทำความผิดไม่ได้กระทำความผิด เพราะฉะนั้นกรณีศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวโดยอ้างเหตุผลว่า ถูกกล่าวหาในกรณีที่ ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ศาลคิดไปเอง เพราะยังไม่มีใครบอกว่าเขาผิดหรือไม่ผิด อันนี้คือผมคุยกับน้องๆ 3-4 คนแล้วว่า เราจะทำยังไงที่ท่านถามเนี่ยผมก็ตอบไม่ถูกกันเพราะน้องๆก็หมด คือน้องเขาก็ไม่ได้หวังในสิ่งที่เขาจะออกมาเพราะเขาตัดสินใจอยู่แล้วว่าเขาสู้ต่อสู้ทางการเมืองเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนะเขาก็อย่างเพนกวินก็บอกเสมอว่า เรายื่นประกันนะเราต่อสู้เพื่อให้สิทธิประกันตัวเนี่ยเพื่อนักโทษทั้งหลายที่เพื่อผู้ต้องขังทั้งหลายที่ยังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดให้มันมีมาตรฐานแต่มาตรฐานเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
เราคงยื่นประกันต่อเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าเราหวังอะไรไหม ก็หมดหวังไปเกือบหมดครับ ผมไม่มั่นใจไม่ได้ตัวส่วนตัวนะอันนี้เป็นความเห็นผมนะไม่มั่นใจไม่ได้เกิดจากเรื่องเหตุผลทางข้อกฎหมาย ผมบอกเลยว่า ผมไม่มั่นใจว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้มันมีอะไรมากกว่าวิจารณญาณทางกฎหมายหรือเปล่า ผมสงสัยนะ ซึ่งผมมีสิทธิสงสัยเพราะประเทศเราเป็นประเทศเสรี คือข้อกฎหมายเขาบอกไว้เป็นแดงคุณบอกว่าเป็นขาวมันก็เป็นไปได้ มันเป็นมุมมองเพราะงั้นความไม่มั่นใจผมเกิดจากสถานการณ์อื่นไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมายถ้าในข้อกฎหมายผมมั่นใจทุกคนที่อยู่ในที่นี้ถ้าถูกกล่าวหาต้องได้รับการประกันตัวถ้าไม่มีพฤติการจะไป ทำร้ายพยานหรือจะหลบหนีนะถ้าคุณไปมอบตัวเขาก็ต้องให้ศาลอาญาแห่งนี้เคยให้ประกันตัวคดี ฆ่าคนตายไหม โทษประหารชีวิตอ่ะ ไปดูสถิติ โทษครับ ไปดูสถิติก็ได้ว่าศาลอาญาให้ประกันตัวคดีโทษสูงมาเยอะแยะหมด แต่จะมาไม่เอาเด็กไม่ไปให้ประกันเด็กเนี่ย ผมว่าเราก็มองกฎหมายต่างกัน ทั้งที่เรียนมาเล่มเดียวกัน ผมคงมีประสบการณ์น้อยนะเพราะว่าเป็นทนายความมาแค่40กว่าปี ก็คงไม่เข้าใจหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศเราจึงไม่มั่นใจว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า ผมเข้าใจผมก็รู้สึกนะว่าถ้าผมเดินออกมาจากห้องพิจารณาแล้วบอกว่าเขาไม่ถอนประกันรุ้งก็คงจะเป็นข่าวดีสำหรับวงการกฎหมายครับ อย่างที่ทราบรุ้ง เพิ่งถูกศาลอาญาปฏิเสธไม่ให้ประกันตัวในคดีคอปท็อปทั้งที่แกได้ประกันตัวมาตลอดแล้วแกก็ไปมอบตัวแล้วแกก็ ไปพบศาลตลอดเวลาซึ่งคดีต้องเข้าใจว่าคดีคอปท็อปเนี่ยมันเกิดขึ้นนานแล้วนะ ก่อนที่จะมีเรื่องราวพวกนี้ด้วยซ้ำไป และเป็นเพียงข้อกล่าวหาในสายตาของเราก็เป็นข้อกล่าวหาที่มันตลกอะเพราะว่า ใส่เสื้อก็โดนหาว่าหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องต่อสู้กันต่อไปไม่ว่าเขาจะได้ประกันตัวหรือไม่ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับลุงเนี่ย ก็กังวลใจอยู่ เพราะเราเห็นว่าคำสั่งของศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ไม่ให้ปฏิเสธไม่ให้ประกันน้องลุงเนี่ย เราเห็นว่ามันไม่เข้ากับ ข้อกฎหมายที่เราเชื่อ นะศาลอาจจะเชื่ออีกแบบก็ได้ เช่นท่านอ้างว่า ลุงมีพฤติกรรมที่เนี่ยที่ศาลเนี่ยศาลอาญารัชดาเนี่ย กำลังไต่สวนก็คือวันนี้ ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าผลออกมายังไงศาลอาญากรุงเทพใต้เชื่อเสร็จแล้วว่า เป็นการกระทำความผิดเราก็เลยไม่แน่ใจว่าวันนี้ไต่สวนแล้วมันจะออกมาแบบไหน นะพอเข้าใจตรงนี้นะครับ
ทุกนัยยะต่อไปนี้จะพยายามทุกนัยยะให้มี คุณค่า ให้มีความหมายแล้วจะประท้วงได้ยังไง ต้องประท้วง ด้วยตัวเอง
คดีอะไรครับบัง
อันนี้คดีภาษีพี่
ภาษี
ยื่นต่อสัญญาประกันเลยครับ
อ๋อ อ๋อต่อสัญญาประกันทุ่งสองห้องเหรอ
ใช่พี่
โอเค